นี่ น่าเสยอีกแล้ว เสยเก่งกระดอ นี่มาทานข้าวนอกบ้านจ้า โอ้ บางหันนั่นก็เสยอยู่นั่นล่ะ
เสยหลายที ถ่ายหรือยังก็ไม่รู้
นี่ แจ่วฮ้อน
ฮ้อนครับ
ฮ้อนอีหลีค่ะควันคุ้งเลยค่ะ นี่ น่าเสยอีกแล้ว เสยเก่งกระดอ
พอนะ เอ๊ขยับแล้ว
ยิ้มอะไรนักหนา ยิ้มจังเลยนะ